เมตี้มา
หนึ่งตัวครับสองตัว สวยครับของกระบอกเลยโว้
มีอีก
นี่เจอลูกปืนพกอีก ไม่จะซวยขนาดนั้น ไปจ้าปืนพกกันไป
ดาวหนึ่ง โอ้ยโดนจานเข้าหมาตัวเอง
สองตัวนะ
สามตัว
ผมจะห้าวสิ มีแค่ลูกโม่ที่นี่ กระโดดใส่เลย
ขวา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 ไป
ไปไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมเฉย
ผมบอกอยู่ว่าหน้าลิฟต์ <laughs> มีไหมครับ
มีมาอีกตรงสลิงสลิง
<laughs> มาสิฮะ
เยอะจังล่ะ
มีอีกมีอีกห้องบันไดห้องบันได
ตัวปืนใครก็มันเล่นแล้วเนี่ย
บันไดซ้ายมือ ดาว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 
ข้างบนเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่าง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 
ข้างบนลงมา
เดี๋ยวขอตั้งตัวแป๊บขอตั้งตัวแป๊บ
อ้าวไปไหนอ่ะ
อ้าว
นี่ไงอย่างก็
ดาว
เฮ้ยใครโดนทุบ
นี่
อย่างก็วันนี้
ถนนนะครับ
โดนอะไรกันนะครับ
ตลาด ข้างนั่น
โอ้ย RPG ดาว หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า